ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุครับมื้อนี้จารย์แอ้ม ชาแนล สิต้มส้มกบครับพี่น้องนี่กบเนาะครับต้มส้มกับบักขามน้อยไปประชุมบ้านหัวหนองบักขามน้อยมานำครับก็เลยสิต้มแต่ว่าสูตรนี้คือสิย่างซะเกินครับพี่น้องย่างแซ่บๆเตรียมเครื่องเผาเครื่องแซ่บๆเลยนะครับต้มส้มกบครับพี่น้อง ย่างกบไว้ย่างกบไว้แล้วเราก็เตรียมเครื่องครับตะไคร้ครับข่าครับพี่น้องบักขามน้อยครับพี่น้องเสียบแต่ว่าผักกะแยงผมต้องไปเก็บอยู่ในเรือนเพาะชำเพราะว่าผมปลูกไว้นะครับจานปลูกไว้ใส่กล่องโฟมเนาะครับเนาะบักย่างแซ่บเลยต้มส้มกบครับเอาหม้อข้างครับพี่น้องใส่เกลือนะครับใส่เกลือแป๊บข่าตะไคร้ครับบักขามเปียกนะครับขามเปียกลงไปเลยเนาะสุดยอดนะครับบักพริกครับบักพริกแห้งก็คือเราต้องเผาซะเกินจังเอาลงใส่นะครับที่นี่ก็เตรียมเผาพริกด้วยเหล็กขีบถ่านครับพี่น้องสุดยอดบักยางเสียบโอ้กินเตะดังเลยหอมเขาโทรศัพท์บ่ครับพี่น้องสุดยอดเลยต้มส้มกบนะครับใส่ผักกะแยงใส่บักขามอ่อนครับพี่น้องจังสีเลยครับน้ำก็เดือดนะครับได้ที่ใส่กบลงไปครับพี่น้องกบปิดฝาไว้ครับรอเลยสุดยอดไปเก็บผักกะแยงต่อครับแยงที่ปลูกไว้นี่เลื่อนพอช่ำครับมีถาดผักกะแยงนะครับเพราะว่าที่เป็นกองโฟมแต่มองนี่สิปลูกไว้ก่อนครับพี่น้องหลายก็อาจสิบ่เห็นมืดในจักหน่อยนะครับเนาะมืดในจักหน่อยบ่มีไฟเก็บผักกะแยงครับพี่น้องปลูกไว้อันนี้ปลูกไว้ก่อนครับมันงามก่อนนะครับสุดยอดเลยผักกะแยงนะครับนี่แหละครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวนะสุกแล้วพี่น้องได้เวลาชิมนะครับจานนี้ชิมเบิ่งสุดยอดแซ่บบ่แซ่บอื อย่างแซ่บเลยครับพี่น้อง สุดยอดเลย หอมมากเนี่ย